สวัสดีค่ะ รายการพลเมืองเด็กสารคดีเสริมทักษะชีวิตมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับภารกิจอรหันต์ชาวนาค่ะ ตอนที่แล้วนะคะ หนูน้อยน่ารักทั้ง 3 คนได้แก่น้องมด น้องซันเดย์แล้วก็น้องเปเล่ก็ได้ทำลานข้าวจากขี้ควายนะคะ โดยมีลุงแหลมอรหันต์ชาวนา เจ้าสำนักเป็นคนคอยแนะนำนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆทั้ง 3 คนนั้นก็จะได้ลงมือเกี่ยวข้าว มัดเป็นกำแล้วก็ไปกองที่ลานที่พวกเขาทำเตรียมไว้นะคะ การเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เด็กๆจะได้อะไรบ้างจากประสบการณ์ตรงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปตะลุยในทุ่งนาโล่งกว้างกับพวกเขาได้ในภารกิจอรหันต์ชาวนาน้อยวันนี้ค่ะ
หลังจากคราวที่แล้วซันเดย์เปเล่และมดได้ลองใช้ชีวิตเรียนรู้วิถีอยู่กินแบบชาวนาที่บ้านของลุงแหลมอรหันต์ชาวนาแห่งบ้านโนนยางอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรวันนี้ทั้ง3คนจะต้องกลายเป็นชาวนาเต็มขั้นซึ่งทุ่งนาสีเหลืองอร่ามที่เต็มไปด้วยรวงข้าวสุกสีเหลืองทองจะเป็นสถานที่ในการปฏิบัติภารกิจของเด็กๆในวันนี้ครับ
เด็กๆครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเกี่ยวข้าวช่วยลุงแหลมตรงนี้แหละครับแต่จริงๆแล้วปฐมบทของการเริ่มต้นทำนาเนี่ยไม่ใช่การเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับลุงแหลม
คือการทำนานี้นะกว่าจะมาถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่
ครับ
ชาวนานี่ลำบากมาตั้งแต่ต้นเลย ไถแล้วก็ หว่านกล้า
ครับ
หว่านกล้าแล้วก็ถอนกล้าแล้วก็ไถแล้วก็มาปักดำ
อืม อืม
กว่าจะมาเป็นเม็ดข้าวสีเหลืองๆให้เราเกี่ยวเนี่ย เป็นรอบ6 เดือน 7 เดือนเลย
ยังไง
นานไหม
นานไหม กว่าที่จะมาเป็นรวงข้าวสีทองอย่างที่เราเห็นตอนนี้นี่ก็คือใช้เวลานานมากเลยนะต่อจากนี้ไปเราจะมาเกี่ยวข้าวแล้วเราต้องฟังให้ดีว่าเราต้องทำยังไงบ้างลุงแหลมในการที่จะเกี่ยวข้าวนี่ครับลุงแหลมอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
เครื่องมือในการเกี่ยวก็มี เกี่ยวข้าวก็มีเคียวคนละดวงแจกอาวุธเลย ระวังนะจับดีๆจับให้มั่น
เมื่อมอบอุปกรณ์ทำมาหากินชิ้นสำคัญประจำกายของชาวนาให้เด็กๆกันไปแล้วลุงแหลมได้เตรียมถุงมือให้เด็กๆอีกคนละหนึ่งข้างเพื่อป้องกันไม่ให้ฟางข้าวบาดมือด้วยครับ
จับเคียวด้านไหนก็ใส่ถุงมือตรงข้าม
เคียวด้านไหน มือถนัดถือเคียว
อันเนี้ย
มือไม่ถนัดใส่ถุงมือ
นอกจากนี้ลุงแหลมยังได้อธิบายถึงความสำคัญและประโยชน์ของการเกี่ยวข้าวด้วยมือของตัวเองให้เด็กๆทั้ง3คนฟังก่อนจะลงมือเกี่ยวข้าวครับ
ชาวนาปัจจุบันนี้คือใช้รถเกี่ยวข้าวกันแล้ว ผลผลิตที่ได้ก็จะแบ่งประเทศซาอุดิเนาะแบ่งประเทศญี่ปุ่นเนาะ
คนไทย
เจ้าของเทคโนโลยีเจ้าของเครื่องจักร
เจ้าของเขา ก็แบ่งให้ช่างซ่อมเครื่องบ้างนี่เราใช้แรงงานของเราเองเลย
ครับ
เกี่ยวด้วยมือนวดด้วยมือมัดด้วยแรงงานของตัวเอง
ครับ
ลำบากหน่อยแต่มันได้การพึ่งพาตัวเองลดรายจ่ายครับ
ทีนี้เดี๋ยวนะครับเด็กๆพี่จะให้ลุงแหลมสอนการเกี่ยวข้าวด้วยเคียวว่าเกี่ยวยังไงพวกเราตั้งใจดูเราจะได้ทำเป็นนะครับ
เวลาจับเคียวนี่อย่าเล่นกันนะอย่าเล่น เราก็ต้องระมัดระวังที่สุด แล้วก็อย่าเกี่ยวใกล้กันมากเกินไป มือที่ถนัดจับเคียวจับด้ามเคียว เวลาเกี่ยวข้าวเนี่ย อย่าเอามือล้วงเข้าไปก่อนให้เอาเคียวนี้เข้าไปก่อน นะมือค่อยๆมาค่อยเข้าไปเวลาเกี่ยวข้าวนี่อย่าเอาลึกเกินไปเพราะว่าลึกเกินไปมันจะได้แต่ฟางและก็อย่าสั้นเกินไปมันจะมาติดรวงข้าว แล้วก็หันเคียวนี่ลงข้างล่างไม่ใช่ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ดึงเคียวเข้ามาหาตัว อย่างนี้ เอาลงข้างล่างนะตัวนี้ เอาลงข้างล่าง ลงข้างล่าง
ในระหว่างที่ลุงแหลมสาธิตการเกี่ยวข้าวที่ถูกต้องอยู่นั้นทั้ง3คนก็ตั้งอกตั้งใจฟังและจดจำสิ่งที่ลุงแหลมสอนเป็นอย่างดี
ดึงมาแล้วก็ นี่ไม่เสมอกันอย่างนี้แล้วก็เอามาใส่ตัวให้เสมอกัน นะ แล้วก็ถ้าเต็มกำแล้วก็ไปวาง
พอเข้าใจหรือยังครับ
แล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะให้เราลองทำแล้วก็เดี๋ยวให้ลุงแหลมเนี่ยคอยดูว่าพวกเราทำถูกหรือเปล่า นะ หยิบเคียวขึ้นมาเลย
แต่เพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจอย่างถ่องแท้และสามารถปฏิบัติได้จริงลุงแหลมจึงลงมือสอนกันตัวต่อตัวเลยทีเดียวครับ
บิดปลายเคียวลงข้างล่าง เยอะเยอะกำเข้าไปเยอะๆ <laughs> เอาเคียวเข้าไปก่อนโอ้เป็นเร็วเนาะ เก่ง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 ดึง จุ๊บ ได้แล้ว เอาเคียวนี้ลงข้างล่างนะลงข้างล่างนะดึง <laughs> ได้แล้ว
แม้เริ่มต้นแต่ละคนจะดูเก้ๆกังๆกันไปบ้างแต่เมื่อได้ลงมือทำหลายๆครั้งประกอบกับมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างลุงแหลมที่คอยอธิบายอย่างใจเย็นก็ทำให้ทั้ง3คนเกี่ยวข้าวได้ชำนาญมากขึ้นตามลำดับครับ
หนูตัดไปแล้ว
เด็กๆตอนนี้พอจะเกี่ยวไปหรือยังครับ
แล้วครับ
ทีนี้เงื่อนไขของเราก็คือพี่จะให้พวกเราเนี่ยเกี่ยวกันทั้งหมดนะครับ3คนให้ได้10กอง3คนนะครับ10กองส่วนเราจะเกี่ยวกันคนละกี่กองหรือว่าแบ่งกันยังไงเนี่ยให้เราคุยกันเองเลย
ทันทีที่สิ้นเสียงเปเล่ก็จัดการแบ่งสรรปันส่วนงานที่ต้องทำทันทีครับ
แต่6 6เขา12ดิเขา12เองเอาปะล่ะ
อ้าวเปเล่งงอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยทั้ง3คนรวมกัน10กองเท่านั้นนะครับ
แก20 กอง
เอ็งละ4 กองเขากับไอ้มดคนละ3เนาะ
เอาเลยสิครับซันเดย์สรุปเอาเองแบบนี้แถมมดก็ไม่ได้ทักท้วงเดี๋ยวมาดูกันว่าเปเล่ของเราจะยอมหรือไม่ยอมครับ
ก็ได้เขา4 กอง
4 3 3 จบ
4 3 3ครับ
ยังไงแบ่ง
นี่4นี่สองวันนี้3นี่4
เปเล่4 กอง มด3ซันเดย์3เมื่อกี้พี่เห็นซันเดย์เนี่ยโยนให้ เปเล่4 กองเลยใช่ไหมเพราะอะไรซันเดย์ ทำไมถึงโบยให้เพื่อน4 กองล่ะครับ
เปเล่แรงเยอะดี
รู้ได้ไงว่าเปเล่แรงเยอะเห็นก็ตัวใหญ่แล้วคิดว่าเขาแรงเยอะเหรอครับ
รู้กัน
แล้วไม่กลัวเพื่อนเหนื่อยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่กลัวเปเล่เพื่อนเขาบอกว่าเปเล่ต้องสี่มัด4 กองเนี่ย เปเล่ไหวไหม
น่าชื่นชมในความเสียสละของเปเล่ครับและถึงแม้เปเล่จะยอมและยืนยันว่าทำไหวแต่เพื่อสอนให้ซันเดย์และมดไม่เป็นคนเอาเปรียบคนอื่นไม่ว่าคนคนนั้นจะยินดีหรือเต็มใจก็ตามผมจึงพูดคุยทำความเข้าใจกับทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่างนี้ถือว่าเอาเปรียบไหม
เอาเปรียบเพื่อนนี่นะ
ดูเอาเปรียบใช่ไหมเรามาคิดกันเรามาคุยกัน
ไม่ครับ
เปเล่ว่ายังไง
3 3 3หมดเลยไง
บ้ามันก็
ถ้าคนละ3 3 3ก็จะได้9 มัดแล้วเศษอันหนึ่ง
3 3 3และกองสุดท้ายช่วยกัน
ตกลงกันอย่างนี้แล้วยุติธรรมสุดหรือยัง
ครับสุดแล้วครับ
และที่สำคัญซันเดย์ครับเราไม่ควรที่จะโบ้ยให้คนอื่นนะครับ เพียงเพื่อที่จะแกล้งคนอื่นนะ
ครับ
เมื่อซันเดย์เปเล่และมดได้เข้าใจถึงการแบ่งงานโดยไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันแล้วทั้ง3คนก็แยกย้ายกันไปเกี่ยวข้าวตามจำนวนที่ได้ตกลงกันไว้โดยมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
โอ้
ค่อยๆใจเย็นๆเอาทีละก้อน
เสร็จแล้วใช่ปะ
แม้แดดจะจัดจ้าแค่ไหนแต่เด็กๆทั้ง3คนก็เพลิดเพลินกับการเกี่ยวข้าวพร้อมๆกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากห้องเรียนห้องไหนนอกจากห้องเรียนธรรมชาติอันกว้างใหญ่ห้องนี้ครับ
เสร็จแล้ว
หลังจากเกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตามปกติชาวนาจะตากรวงข้าวทิ้งไว้ในนาให้แห้งก่อนจะขนกลับไปเก็บรวบรวมไว้ที่ลานข้าวซึ่งการขนข้าวแต่ละรวงไปเก็บนั้นถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่านับถือเลยทีเดียวครับเริ่มต้นด้วยการใช้ตอกมัดข้าวแต่ละรวงให้แน่นซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เด็กๆต้องผ่านไปให้ได้ครับ
เอาตอกเรานี่มาเส้นหนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่งก็เส้นหนึ่งนะ แล้วก็จับไว้ ประมาณคืบหนึ่ง จับไว้ จับอย่างนี้ลองดูจับอย่างนี้ลองดู
นี่ได้แล้ว
เห็นไหมจับอย่างนี้เลย
ได้แล้ว
ได้ขึ้นหนึ่ง
ตัวนี้จะสอดเข้าไปนะ ยกมาอย่างนี้ ได้เห็นไหม สอดเข้าไปแล้ว เห็นไหม นะ แต่ไว้เหมือนเดิมจับตัวนี้มาพลิกกลับมานะครับ พลิกกลับมา ก็เหยียบลงไปมันจะดังแอ๊ดเลยนะ มันจะแน่นเลย อันนี้คือมัดเลย
สำหรับโจทย์ของเราในภารกิจนี้ก็คือเด็กๆทั้ง 3 คนต้องมัดข้าวรวมกันให้ได้ 20 มัดครับ ซึ่งพอมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องเข้าเท่านั้น เปเล่ก็สับสนเหมือนเดิมครับ